สวัสดี ผมชื่อมาร์ค ชื่อจริงผมน่ะเหรอ ผมชื่ออัครราช สารเสวก ผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ และก็อยากมีความตั้งใจที่จะทำให้สังคมมันดีขึ้น ถึงแม้บางครั้งคนรอบข้างเราอาจจะไม่เข้าใจ แต่ยังไงผมก็อยากที่จะทำมันอยู่ดี
เฮ้ยเพื่อนยังไงสวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยเพื่อนเรามีความคิดนะคือว่าเราอยากจะช่วยเหลือสังคมในหลายด้านนะเว้ยคือแบบว่าสังคมเนี่ยไม่ไม่ต้องเป็นที่ว่ามันมันใหญ่ ขอแค่ในระดับชุมชนหรือว่าในระดับเพื่อนๆเนี่ยคือเราอยากจะ ช่วยเหลือสังคมเช่นอ่าการสอนสอนนักเรียนหรือว่าเป็นการอ่า ช่วยเหลือสถานศึกษาในการทำความสะอาดหรือว่าจิตอาสาเนี่ยเช่นจะเป็นอ่าวัดหรือว่าจะเป็นสถานศึกษาเนี่ยคืออยากจะช่วยเหลือสังคมมากๆเลยเว้ยคือเราอ่ะอยากจะถามพวกแกว่ามันเป็นยังไงมันดีไหมวะ
แกว่าโปรเจกต์นี้มันจะ work เหรอวะ แกมีแค่เสียงเดียวนะเว้ยที่จะไปสอนอะ
เฮ้ย
แกว่ามันจะเอฟเฟกต์ให้เขาได้เหรอวะสังคมมันจะดีขึ้นได้เพราะแค่แกสอนเนี่ยนะ
มันต้องต้องดีดิเฮ้ยก็คือเราเนี่ยทำเพื่อสังคมนะถึงแม้จะเสียงเดียวแต่เราก็อยากจะทำนะเว้ยพวกแกคิดอย่างนี้เหรอ
ก็ ก็น่าจะแล้วแต่แกแหละเพราะว่าพวกเขาก็ไม่ ค่อยเข้าใจโปรเจกต์ของแกเท่าไหร่
แล้วพวกแกว่ายังไงล่ะ
มันจะทำได้เหรอวะ
เฮ้อ ทำไมเพื่อนไม่เห็นด้วยกับเราล่ะ ทั้งที่เราอยากจะช่วยเหลือสังคมแท้ๆ มันผิดหรอที่เราอยากจะช่วยเหลือคนอื่นน่ะ
อ้าวครูครับสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีลูก
สวัสดีครูว่างไหมครับ
ว่างสิลูกมีอะไร
คือผมอยากจะปรึกษาคุณครูนะครับผม คือว่าผมอยากจะปรึกษาคุณครูนะครับเกี่ยวกับเออคือว่าผมน่ะอยากจะช่วยเหลือสังคมนะครับก็คือผมอยากจะช่วยเหลือสังคมแบบว่าเป็นการสอนเด็กๆหรือว่าแบบ เป็นการช่วยเหลือการพัฒนาสังคมในการทำจิตอาสานะครับคุณครูแต่ว่าผมอ่ะ มีปัญหาคือว่าเพื่อนไม่เข้าใจในตัวเราแล้วเพื่อนบอกว่าเราทำไม่ได้หรือว่า เพื่อนเนี่ยก็คือบอกว่าไม่เห็นด้วยกับเราบอกว่า เราเนี่ยเฮ้ยเป็นแค่เสียงเล็กๆเราจะไปพัฒนาสังคมได้ยังไงสังคมมันกว้างใหญ่นะครับคุณครูคือแบบว่าผมต้องทำยังไงครับคือแบบนี้ผมมีปัญหามากเลยครับครู
ครูเข้าใจเธอนะครูก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้ตอนครูอายุเท่าๆเธออ่ะครูก็อยากพัฒนาสังคมด้วยด้วยเสียงเล็กๆของครูเองแต่ว่าเพื่อนครูเนี่ยไม่เห็นด้วย
แล้วครูทำยังไงเหรอครับ
ครูก็ไม่สนคำดูถูกของเพื่อน เพราะครูเชื่อว่าสิ่งที่ครูทำเนี่ยมันสามารถช่วยเด็กได้ แล้วก็ยังเป็นสิ่งเล็กๆที่ช่วยพัฒนาสังคมได้ด้วย
คือครูครับ คือผมอยากจะรู้เกี่ยวกับกระบวนการการศึกษากับการพัฒนาตนนะครับ คือมันเป็นยังไงครับครูครูช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง ครูเป็นกำลังใจให้เธอนะ อย่างน้อยการศึกษาก็เป็นก้าวแรกและเป็นความหวังของใครหลายๆคน ครูเชื่อว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันจะไม่เปล่าประโยชน์แน่นอน
ผมขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับผม ผมจะนำไปพัฒนาตัวเองนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครูมากเลยนะครับที่ให้คำแนะนำกับผมงั้นผมขอตัวลาก่อนนะครับคุณครูครับผม
การศึกษาไม่เพียงแค่เป็นการสอนความรู้ มันเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาสังคมแบบยั่งยืน เมื่อเราเรียนรู้ เข้าใจ และแบ่งปันความรู้ของเรากับผู้อื่น จะเป็นก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นสำหรับทุกคนในสังคม